สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักซ่าเหมือนเดิมครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำเกมอีกหนึ่งเกมนะครับสำหรับเกมนี้ก็ชื่อเกมว่า Ace of Knight นะครับผมเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว RPG เช่นเคยนะครับที่จะต้องบอกว่าเอ่อน่าเล่นทีเดียวนะครับอีกหนึ่งเกมนะฮะแล้วก็ภาษาจะเป็นในส่วนของเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมในส่วนของตัวเกมเนี่ยนะฮะก็ยังไงเนี่ยสำหรับใครที่อยากเล่นเนี่ยผมจะเอาลิงก์ไว้ให้เช่นเดิมนะครับใต้คลิปนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งลิงก์ในส่วนของเอ่อ APK นะครับแล้วก็ลิงก์ที่เป็นในส่วนของทั้ง iOS แล้วก็ Android แต่ว่าในส่วนของตัวเกมนี้เนี่ยนะครับจะยังไม่มีในตัวของ iOS นะครับอันนี้เดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีให้โหลดเมื่อไหร่แล้วก็เดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะณตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่ามัน จะเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวเกมนะครับมันน่าเล่นแค่ไหนนะฮะมานะตอนนี้เราก็สามารถที่จะเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับก็ต้องบอกว่ามีหลายเซิร์ฟเวอร์ทีเดียวนะที่เปิดมาให้เล่นนะครับ เราจะเลือกอะไรเซิร์ฟเวอร์อะไรดีล่ะเดี๋ยวผมเลือกเซิร์ฟเวอร์ตามที่มันแนะนำมานี่แล้วกันนะครับ ที สอง นะฮะ ที สอง โลฮานนะครับผมก็เอานี้เลยอ่ะโอเค เนี่ยแหละโอเค ที สอง นี่แหละนะครับแล้วก็กด play เข้าไป นี่ รอสักครู่หนึ่งนะฮะ น่าเล่นทีเดียวเชียวแหละนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะอันนี้ก็ถือว่าได้เอ่อไปเจอมาแล้วก็เลยมาแนะนำกันนะครับนี่อันนี้ก็เป็นอาชีพแรกนะครับก็คืออาชีพ Warrior นั่นเองนะฮะนี่โอ้โหดูตัวฮะ ภาพนี่สวยสดใสทีเดียวเชียวอ๋อ ต่อไปครับ Mage นี่ Mage ครับผม ดูคล้ายๆไปเอ่อดูแบบวับวับแวมแวมก็จะคล้ายๆกับมิวเหมือนกันนะฮะสำหรับเกมนะครับผม อืมชุดก็จะแบบออกแบบว่ามีแบบสีสีสันอลังการนะฮะเวลาที่ตีบวกแบบเต็มๆแล้วอะไรประมาณนี้นะครับมา Archer นี่ Archer นี่เลย อ่าฮ่าสุดยอด แล้วก็สุดท้ายนะครับก็เป็นอาชีพนี้ Assassin ครับผมนี่โอ้โห เท่ไม่เบาฮะ Assassin ก็นะครับก็เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเลือกเล่นอาชีพอะไรนะฮะโดยส่วนตัวผมผมจะเล่นอาชีพนักธนูนะครับก็คือ Archer นั่นเองนะฮะมาเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันดีกว่านะครับว่ามันจะน่าเล่นขนาดไหนกดเข้าไปนี่ <coughs> ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ยังไม่ได้เคยเล่นมาก่อนนะสำหรับเกมนี้นะครับยังไงก็เล่นไปพร้อมๆกันนะฮะก็ศึกษาไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นก็โหลดลิงก์ใต้คลิปแล้วกันนะครับมาแล้วนี่ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวต่างๆนะครับเนื้อเรื่องของมันนะฮะ ปั๊บอ่ะ โอเคก็จะเป็นสอนการเล่นเริ่มแรกนะครับผมว่าอะไรยังไงบ้างนะฮะเนี่ยดูไปดูมาเนี่ยมันคล้ายๆมิวจริงๆนะผมว่านะครับอ่ะโอเคอันนี้เลื่อนไปเลื่อนมานะครับซ้ายขวาหน้าหลังอะไรก็ว่าไปอ่า เอาละเราเจอศัตรูแล้วนะตอนนี้เราจะต้องจัดการศัตรูตัวนี้ให้ตายเรียบไปเลยโอ้โหตีตี โอ้โหสุดยอด แรกๆอาจจะมีกระตุกบ้างนะครับ อันนี้ต้องขอเอ่ออภัยด้วยนะครับ อย่างที่เคยบอกไป ยิง นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห ไปเลยเพื่อน เอาล่ะ เฮ้ย มาทางนี้ดีกว่า โอ้โห พังยับครับประตูเมื่อกี้ เอื้อ skill นี่แน่ จัดการครับจัดการ กดค้างได้นะครับ เวลาที่ให้มันยิงนะ เราสามารถกดค้างได้ อันนี้คือเอ่อให้เราทำอะไรกินยาอะไรสักอย่างนะครับ เพิ่มเลือด อ่าโอเค เราจะเจอกับอะไรไม่รู้นะฮะนะตอนนี้ โอ้โห นี่คือบอสตัวจริงใช่ไหมโผล่มาแล้ว บอสลูซิเฟอร์ ไงล่ะหน้าตาแบบว่าสุดยอดมาก จัดการมัน skill นี่แน่ มี skill ให้ใช้ใช้ไปครับผม เออใช้ให้เต็มที่เลย เออเออ นี่เนี่ยลดเสียงหน่อยดีกว่า เสียงรู้สึกจะดังๆยังไงไม่รู้นะฮะ เอาเสียงพอประมาณแล้วกัน skill ใกล้ตายแล้วครับ เรียบร้อย เย่ เออ ฝากไว้ก่อนเถอะ เรียบร้อยครับ นี่ ชุดมาเต็มเลยเดียวนะฮะแรกๆ แต่ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นการแบบว่าแค่สอนเริ่มแนะนำเท่านั้นเองนะครับ อืม กดข้ามไป อ่ะ นี่ก็คือเอ่อเป็นการตั้งชื่อของเราแล้วนะครับ ว่าเราจะตั้งชื่ออะไร ผมก็เช่นเคยครับว่าผมจะตั้งชื่ออะไรก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะฮะ สำหรับใครที่ติดตามกันนะครับผม โอเค ชื่อนี้ create เรียบร้อย อืมสำหรับใครที่เล่นเกมนี้ก็ถ้าเจอชื่อนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ก็ชื่อผมนี่แหละนะฮะ เพราะผมตั้งไปแล้ว <laughs> ยังมีอีกหลายเกมมากๆเลยนะครับ ที่จะมาแนะนำกันยังไม่มีเวลาที่จะได้แนะนำแบบเต็มๆจริงๆจังๆนะฮะ เยอะมากจริงๆครับเกมมือถือเนี่ยบอกเลย อ่า อ่าโอเค อันนี้คือให้เราทำอะไรเอ่ย กดเข้ามาตรงนี้อ่ะ อันนี้ก็เป็นการแบบว่าวิ่งรับ quest เองนะครับผมในส่วนของตัวเกมนี้นะฮะ ก็ดูไปดูมาคล้ายๆกับมิวเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าก็ยังมีส่วนอื่นที่จะแตกออกไปนะครับผม อ่ากดเข้ามาที่ตรงนี้ ตรงหน้าตัวละครของเรา อ่า มีของให้ใส่ครับ ธนู นี่ ปั๊บ เรียบร้อย เรามีธนูใหม่แล้ว นี่ คนเล่นเยอะเหมือนกันนะสำหรับเกมนี้ อ่ะ ทีนี้ก็มาเริ่มที่ด่านแรกกันนะครับ ที่เราจะไปมาเลย Fighting พร้อมที่จะไปต่อสู้กันแล้ว สำหรับด่านแรกของเรา อ่ารอมาโหลดสักครู่นะฮะ อันนี้รู้สึกจะไม่สักครู่แล้ว รู้สึกจะนานแล้วนะเนี่ย ใกล้แล้วใกล้แล้วมาแล้ว ยังไม่หมดครับ ยังมีต่ออีก มาแล้ว โอเค ทีนี้ก็สามารถที่จะกดให้มันอะไรเนี่ย auto ได้อ่าให้มันกด auto ได้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไม่ให้ auto ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานี่ อันนี้คือไม่ต้องนี่ อันนี้คือเราบังคับเอง ประมาณอย่างนี้ มันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า manual นะฮะ manual ก็เป็นการบังคับเองนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นกด auto แล้วกันนะฮะ เพราะผมขี้เกียจบังคับเองนะครับผม ดูเอาดีกว่านะฮะ ก็ให้มันใช้นู่นนี่นั่นไปนะฮะสกง skill อืม แต่รู้สึกว่า skill เราน่าจะต้องกดใช้เองแหละ ไปเลย แรกๆก็ยังจะรู้สึกว่าต่อสู้ค่อนข้างจะง่ายหน่อยนะฮะนะตอนนี้ อุ้ยมีปีนขึ้นมาตรงนี้ด้วยเออโอ้โห แมงมุมยักษ์ ตายแล้วชิบหายแล้ว โอ้ยอย่ามากินข้านะ มาแล้วครับนี่คือบอส Spider King จัดการบอสครับ skill ไปเลยนี่ มี skill อะไรให้ใช้ใช้ให้หมดฮะ นี่แป๊บเดียวเรียบร้อยแน่นอน เย้ ฮ่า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 แล้วก็ได้เงินมานิดๆหน่อยๆนะครับผม วู้ฮู้ เย่ level up หรือเปล่า อ่า อันนี้มีการให้เปิดของด้วยนะ push โอ้โห ได้ดอกไม้ เอาเปิดอีก เปิดอีกเหรอ โอ้ เปิด โอเค เปิดได้สาม ก็โอเคนะนะครับ พูดถึงเปิดสามอันเนี่ยนึกว่าจะเปิดได้แค่อันเดียว อืม <coughs> มาต่อไปก็ไปรับ quest ต่อครับ กดให้มันไปรับ quest ต่อไปอาใส่ชุด นี่มีชุดอื่นให้ใส่แล้วเรียบร้อยแฮ่ อ่านี่ไง โอ้โห เออว่ะชุดเปลี่ยนได้ด้วยนะครับผมเมื่อกี้นี้เรามีชุดอื่นให้ใส่ใช่ไหมนะฮะก็เอ่อพอเปลี่ยนชุดอื่นใส่ชุดอื่นก็ชุดก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับผมถือว่าโอเคเลยแหละนะครับ เพราะว่าผมชอบอะไรแบบนี้ มีปีกด้วยเห็นไหมปีกสีขาว เออ แต่ไม่แน่ใจว่าอาชีพของที่ผมจะต้องเล่นเนี่ย จะต้องใส่ปีกอะไรนะครับอ่าฮะ skill ครับ skill นี่ใช้ skill อัปเกรดเรียบร้อย อันนี้คือเป็นการอัปเกรด skill แบบอัตโนมัติ นะ มีของให้ใส่อีกแล้วปั๊บเย่ใส่ถุงมือด้วย นี่ เออว่ะมันโชว์ข้างนอกฮะ โอเคเลย มาไปลุยด่านต่อไปครับ นี่มาแล้วด่านที่สองของเรา ไฟ <coughs> อืม จะต้องไปเจออะไรอีก มาแล้ว auto เหมือนเดิมครับ วันนี้เรากดไว้แล้วครับ มันค้าง auto ให้เลยนะฮะ ก็มันก็จะจัดการให้เอง นี่ พูดถึงเอ่อสเปคของเกมก็โทรศัพท์ผมก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับ ถือว่าเล่นแล้วก็ไม่ได้กระตุกอะไรเยอะแยะนะฮะ ก็ แสดงว่าก็สำหรับโทรศัพท์เอ่อน้องๆคนไหนนะครับ ที่อาจจะแบบไม่แรงมากก็เล่นได้นะสำหรับเกมนี้นะครับ ของผมเนี่ยมันจะมีกระตุกบ้างเพราะว่าเอ่อผมต้องใช้ในส่วนของโปรแกรมอ่านหน้าจอด้วยนะครับ มันก็เลยแบบว่าเอ่อดึงดึงกันนะครับ อาจจะทำให้กระตุกบ้าง แต่ถ้าเล่นโดยปกติแล้วเนี่ยโดยที่ไม่ต้องใช้โปรแกรมอ่านหน้าจอเนี่ยมันก็จะเล่นสนุกกว่านะครับ จะลื่นกว่าเยอะมากๆนะฮะทุกๆเกมเลยนะครับที่เอ่อแนะนำแล้วก็รีวิวมาก่อนหน้านี้นะครับ อาจจะมีกระตุกบ้าง เพราะว่ามันต้องดึงกันระหว่างเอ่อโปรแกรมอ่านหน้าจอด้วยนะครับ อืม เอ้ยกระโดดข้ามมาเลยเว้ย นี่คือบอสหน้าตาเป็นอย่างนี้ หัวแม่งโคตรใหญ่เลยว่ะ กอบลินครับบอสกอบลิน จัดการมัน skill ไปเลยนี่ โอ้โห skill นกใหญ่ นี่แน่ ยิงยิงเรียบร้อยกอบลินเหรอ กอบลินปริ้นไปเลยเดียวครับ ฮ่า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  เย่ มีของมาให้เปิดดูซิว่าเราจะได้อะไรเปิดให้หมด นี่ไง โอเคครับสำหรับของที่เราได้มา <coughs> อ่ารองเท้ารองเท้าได้รองเท้าใหม่มาใส่แล้ว กดรับ quest ต่อเลย อืมได้รู้สึกจะได้เพชรได้อะไรมาสักอย่างหนึ่ง เย่ กดเข้ามาที่ตัวละครเหมือนเดิมครับดูซิว่ามันจะแนะนำอะไรเราอีกนี่เอ้ยมีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยครับอ่าฮ่าฮ่าฮ่า เจ๋งเจ๋งวู้ฮู้ กดแบ็กออกมาอยู่ไหนล่ะสัตว์เลี้ยงของเรา ไหนวะ ไม่เห็นมีเลย <laughs> นี่ป่ะที่วิ่งตามหลังมานี่ป่ะน่าจะใช่นะ อืมไปต่อไปครับนี่ ด่านต่อไป จัดการ ดูซิว่าจะมีสัตว์เลี้ยงมาด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้รอดูรอดู <coughs> ปั๊บ เออ มีจริงๆด้วยว่ะ เจ๋งๆฮะ มีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับผม อ่า สัตว์เลี้ยงของเราก็ช่วยมาต่อสู้ด้วยนะ นะครับ โอเคเลย นี่ไปช่วยต่อสู้ด้วย อ่า เจ๋งเจ๋ง นะตอนนี้ครับเลเวลแปดแล้วจ้า ดูไปดูมาแล้วคล้ายๆมิวจริงๆครับ ในส่วนของเอ่อภาพเกมนะ นะครับ เยอะ นี่คือบอสแล้วใช่ไหม ต่อสู้ยังไม่ทันไรเจอบอสแล้วฮะ ร็อกการ์ด skill ไป นี่นี่ เรียบร้อย เจอ skill สุดท้าย <laughs> มันเหมือนแบบว่าสัตว์เลี้ยงของเรามันเหมือนไม่ใช่สัตว์เลี้ยงเลยนะ มันเหมือนเพื่อนมาช่วยแบบต่อสู้ด้วยอะไรเงี้ย เปิดอีกอันดิ เออ ได้ดาบมาด้วย ดาบเมื่อกี้ก็เป็นดาบของ assassin นะครับ แต่ว่าเราไม่ใช่ assassin ไง เราเป็น archer นะฮะ ก็เลยไม่น่าจะใส่ได้ อ่ะ ไปรับ quest ต่อไป เย่ เฮ้ย ระบบปีก ระบบปีกครับ มาดูกันเดี๋ยวดูกันซิว่า มีปีกที่ใส่ไหม นี่ไง เย่ เอ้ย ได้ปีกแล้วใช่ไหมอ่า มีปีกใส่แล้วครับ โอเค ตามนั้นนะ อันนี้ปีกเราใส่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ อ่า ปีกก็ใสๆสไตล์ archer นะครับผม <laughs> ด่านที่สี่ครับผม อ่า ไปกันเลย Silver Wave อ๋อกดเข้าไม่ได้ โอเค ได้แล้ว อ่า มีปีกใส่แล้วก็ดูแบบว่า เอ่อ สวยขึ้นนะฮะ เท่ขึ้นมาเลยทีเดียวเชียว <coughs> ไปจัดการเลย ปีก ปีกจะออกแบบแนวแบบปีกลายผีเสื้อนะครับผม หลังจากมีปีกใส่ก็เหาะได้แล้วฮะตอนนี้ โอ้โห ยิงแรงอยู่ว่ะ แป๊บเดียวตายอ่ะ <laughs> เดี๋ยวแค่นี้ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ได้เจอบอสแล้วล่ะ เราสามารถกดกลับไปได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราไม่อยากจะสู้แล้วอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ข้างบนนะครับ บนขวาเลยฮะ จะมีเขียนอยู่นะครับ ทาวครับ กลับไปที่เมืองครับผม อืม เล่นไม่ยากครับสำหรับเกมแนวอย่างนี้นะฮะ มันก็จะคล้ายๆกันหลายๆเกมแหละ นี่คือตัวอะไร โอ้โห สวยทีเดียวเชียวนะฮะ หุ่นดีมากเลย โอ้โห เอวแบบว่าพริ้วมาก skill เลือดแทบไม่ต้องใช้นะครับผมนะตอนนี้ เรียบร้อย เออ <laughs> โอ้โห มีสะบัดหัวด้วย <laughs> โอ้ย ธนู ได้ธนูใหม่แล้วเว้ย เย้ <laughs> อ่า ไปรับ quest อันต่อไป ธนูมาแล้ว เฮ้ย บวกห้าด้วยครับ นี่ธนูบวกห้าของเลเวลสิบฮะ ณ ตอนนี้เราเลเวลสิบแล้วไงนะครับ แล้วก็เราก็เลยมีธนูใหม่มา เออ นี่ธนูสวยกว่าเดิมเชียว บับ เย่ มีให้ใส่โพกหัวแล้วนะครับ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะ ผมก็เรียกไปว่าโพกหัวซะงั้น <coughs> เอาไปต่อสู้ต่อเลย นี่รับของรางวัลได้ด้วยครับ นี่หลังจากที่เราเอ่อต่อสู้มาหลายๆด่านนะฮะ ตอนนี้ก็ได้ของรางวัลมาเรียบร้อย มาต่อไปครับ ด่านนี้น่าจะต่อสู้เพื่อที่จะเอาชุดนะ อีกหรือเปล่า คิดว่าน่าจะใช่ <laughs> แล้วตอนนี้ผมก็แบบคิดคิดอย่างเดียวนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ ก็เพิ่งจะเริ่มเล่นพร้อมๆกันนี่แหละนะฮะ ทุกเกมแหละนะครับผม <coughs> ธนูใหม่ฮะ นี่ยิงแรงมาก เฮ้ย เสียงอะไรวะ โอ้โห เสียงไอ้ตัวนี้เหรอ นี่คือบอสใช่ไหม เออยังไม่ใช่ว่ะ เป็นมินิบอสเฉยๆนะฮะ ไม่ได้เจอบอสแบบตัวจริง นี่ นี่ มาเลย ธนูใหม่ขนาดนี้ สบายนี่คือบอสมาแล้วของจริงฮะ บอสกระดูก หืม จัดการมัน นี่แน่เออ เออ เรียบร้อย <laughs> skill สุดท้าย skill ที่สามนะครับจะโจมตีแรงที่สุดนะเมื่อกี้นี้ผมสังเกตแล้ว อืม เย้สะบัดบ๊อบ ได้อะไรอีก นี่ไงบอกแล้วว่าได้ชุดจริงๆอืมมันน่าจะมาทำเป็นตาม quest อ่ะนะครับมันจะมอบให้เองโดยอัตโนมัติไม่ใช่ว่าเราแบบว่า drop ได้นะนะฮะรู้สึกว่ามันจะเอ่อมอบให้ตามเอ่อ quest ตามระบบที่มันแจ้งมานะครับนะตอนนี้เรามีชุดใหม่ใส่แล้วดูซิว่าหลังจากที่เราใส่แล้วจะเป็นยังไงนะฮะชุดบวกห้าด้วย ปั๊บ เอ่อ มันเปลี่ยนแปลงปะวะ ผมคิดว่ามันน่าจะเปลี่ยนแปลงนะ เออดูรู้รู้สึกว่าจะสวยขึ้นนะฮะ อ่าโอเคเอาเป็นว่าสวยขึ้นแล้วกันนะครับผมสังเกตไม่ไม่ทัน เออใช่ใช่ชุดมันเปลี่ยนจริง อ่าถุงมือด้วยบวกห้าเช่นกันนะครับนะตอนนี้ อ่ารับ quest ต่อไป คนเล่นเยอะเหมือนกันครับเกมนี้อ่าถือว่ามีเพื่อนเล่นเยอะแยะมากมายนะครับผม กดมาที่ตัวละครของเราอ่ามีอะไรให้เราทำอีก ระบบเพชรอีกแล้ว สัตว์เลี้ยงอ่ะนะครับอืม อันนี้คือให้เราทำอะไรวะ เอ่อ ผมไม่แน่ใจนะว่ารวมอะไร อ่าฮะแล้วยังไงต่อ มาเพิ่มให้ที่เพชรของเราสัตว์เลี้ยงของเราเหมือนเพิ่มความสามารถแหละนะประมาณนั้น อืม ตัวเกมก็เป็นภาษาอังกฤษก็ผมว่าง่ายกว่าภาษาเกาหลีภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นเยอะนะฮะอืม มันยังพอเข้าใจได้บ้าง อ่ะเดี๋ยวมาอีกด่านหนึ่งแล้วกันนะครับต่อไปเป็นเอ่อหารองเท้า <laughs> เดี๋ยวมาเอ่อเล่นอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับอันนี้แนะนำแบบคร่าวๆอีกหนึ่งเกมนะฮะ อืมไปเลย พร้อมลุย มองไม่เห็นว่ะ ยิงไกลเกิน โอ้โหนี่ก็จัดการสัตว์เลี้ยงเราซะเต็มที่เลยนะ มันคือตัวอะไรวะเมื่อกี้ เออ เรียบร้อยเพื่อน โอ้โห มาแล้วครับบอสโอ้โหเกิดมาอย่างไว ผุดมาจากดินนี่คือบอสอะไรเนี่ยโอ้โห หน้าตาแบบว่าแปลกๆยังไงไม่รู้นะครับ skill นี่ นี่แน่ ยิงอีกนิดหน่อยก็ตายแล้ว อ่าฮะเรียบร้อย แม่ง เอ้ยแม่งกลับมาประกอบร่างตัวเองได้ด้วย เออ สะบัดบ๊อบเช่นเคย เย้ นั่นไงบอกแล้วได้แน่นอนรองเท้า <laughs> มีรองเท้าใหม่ใส่แล้ว ปั๊บ นี่ไงเออมันเปลี่ยนจริงฮะ ผมสังเกตอยู่เมื่อกี้ ชุดดูดีขึ้นครับอันนี้เป็นชุดบวกห้านะครับที่เราใส่อยู่นะตอนนี้ อ่าฮะ ไปที่ไหนต่อ เย่ มีแนะนำอะไรอีกแล้วครับนะตอนนี้ เอ่อ blue green อะไรสักอย่าง confirm confirm ไปเลย confirm แล้วยังไงต่อ นี่ฮะสังเกตของผมที่ใส่อยู่นะตอนนี้บวกห้าหมดเลยนะครับ คืออะไรวะ เอ่อ โอเคจบกดออกมา ไม่รู้ว่ามันคืออะไรยังไงนะครับเหมือนมาแนะนำเฉยๆอะ <coughs> เออคนเล่นเยอะดีเว้ย อืม ไปต่อสู้เลยหรือเปล่า ปุ๊บ นี่เลเวลสิบห้าแล้วจ้าแป๊บเดียวนั่นเอง ไปไปต่อสู้อีกแก อืมต่อไปก็ด่านที่เจ็ดแล้วนะครับผมอ่าฮะ เดี๋ยวเอาอีกสักด่านแล้วกันนะฮะผมคงไม่เล่นไปถึงด่านสุดท้ายหรอกนะครับสุดท้ายของเอ่อทางเอ่อหน้าหน้าหน้า world ตรงนี้นะครับอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะนานเกินไปนะครับผมยังไงเนี่ยใครที่เอ่ออยากจะเล่นก็ลองลองเล่นดูแล้วกันนะครับลองเอ่อปลดล็อกอะไรหลายอย่างดูนะครับผมก็แค่มาแนะนำแบบคร่าวๆก็พอนะฮะ มันตัวอะไรวะเนี่ย จัดการเลย มี combo เกิดขึ้นด้วย เออ นี่คือแมลงวันใช่ไหมเมื่อกี้ แต่มันตัวใหญ่เกินไปว่ะ ไม่น่าจะใช่แมลงวัน <laughs> นี่ อันนี้คือยุง ยุงบ้าอะไรตัวขนาดนี้ อันนี้เล่นเองชงเองฮะ นี่คือ นี่คืออะไร มันตัวอะไรวะ นอน นอน นอนอะไรไม่รู้ เออ skill นี่ ใช้มันคุ้มค่าครับ skill นี้ ยิง เรียบร้อยแล้ว เย้ มันช่างตายง่ายตายสบายสบายอะไรขนาดนี้ โอ้โหสะบัดบ๊อบ <laughs> เออ ได้อะไรมาอีก ดูดิ อ่า นี่ถุงมือครับ โอ้ย มาต่อไป อ่า ใบส่ง quest นี่ เรียบร้อยจ้า เดี๋ยวผมจะเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะนะฮะผมอาจจะไม่ได้เล่นต่อแล้วนะครับผมก็ยังไงเนี่ย สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะโหลดเกมนี้มาเล่นก็จัดการเลยนะครับโหลดเลยนะฮะเดี๋ยวจะผมจะหาลิงก์มาไว้ให้โหลดกันใต้คลิปนะครับอืมอาจจะไม่ได้เอ่อเล่นถึง ขนาดนั้นนะฮะอันนี้มาแนะนำคร่าวๆแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวต้องไปทำธุระต่อนะครับผมอ่าโอเคเอาเป็นว่าเอ่อฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะจ๊ะ ใครที่อยากเล่นก็อย่างที่บอกไปนะครับโหลดเลยนะฮะเดี๋ยวยังมีเกมอื่นมาแนะนำอีกเยอะแยะมากมายนะครับหลากหลายเกมเหลือเกินนะฮะบอกเลยว่าเกมเยอะเอ่อเกม <laughs> เฮ้ยพัน ปากพันกันนะครับยังมีเกมอีกเยอะแยะนะฮะหลายๆเกมที่เกมมันๆเกมเด็ดๆอีกเยอะแยะเลยนะครับที่ผมจะมาแนะนำกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะฮะโอเค bye bye สวัสดีทุกคนนะครับผม